มึงคือมีค่ะ
น้องมันของเล่นแค่บางเวลา น้องมันมีค่ายามอายเหงา น้องทนเจ็บทนเศร้า ย้อนหักอาย สุบัติอ้าย
ขอข่านะเฮ้ย
ว่าขอเลยได้ขอน้ำหน้าเถ่ายังบ่แล้วอีกบ่
ปลูกได้ดอกกระเจียว
มามามาสบายดีพี่น้องสบายดีตอนแรงๆจ้า
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เจศรีคนบ่มีค่าสิมาหาขอค่ะน้ำเจเจี๊ยบ
สิมาพาหลักค่ะ หลักค่ะแม่น้อง
<laughs> ยอดค่าพี่น้องเอ้ย อันลายมือเลยเอ้ยบัวเพื่อนอันบอกว่าอันภาษีลงมาเอาเด้อวะมาเอาก็เอานะได้ดึงเอาแบบนี้เลยวะ
เออ
อืม สิเมื่อลวกกินแรงค่ะ อาหารแรงก็คือเนี่ย
อย่าไปก้นนะคะเขาไม่ได้ก้นนะคะ
เออ นั่งดึงเอาปุดๆนั่นนี่เลยบอกคะ
เออดึง
โอ้ยพี่น้องอ่อนๆนะคะ
ค่ะอ่อนค่ะ
น้องมันของเล่นแค่บางเวลาน้องมันมีค่ายามอายเหงา น้องทนเจ็บทนเศร้า ย้อนหักอาย ห้องเพลงใส่ไผ่เนาะนี่ผู้เพลงไผ่บ้า <laughs> เจมลากันยังมาท่านอยู่ค่ะมาเอาค่าน้ำกันนี่แหละค่ะพี่อามนอ่ะ
หมุนพี่น้อง
เธอน่ะเป็นคนมีค่าอยู่แล้วปกติเธอก็เป็นคนมีค่าอยู่แล้ว
เฮ้ยนี่ค่ะ
บัดนี้เธอแห้งก็มาดึงเอาค่าแห้งก็ได้หลายแห้งก็มีค่าหลายดอกกระเจียวก็มี
ปลูกนะคะ
เอาปลูกเหรอ
เออ เจ๊
สวัสดีคุณพี่บัวค่ะ
สบายดีพี่น้อง
อันนั้นคืออะไรคะต้นมักซิดาเหรอ
ของดีค่ะ
อ๋อ
มา
มา
แรกๆรู้จักแรกๆก็คิดว่าอีแก่นี่ไม่มีค่าโอ้ยพอมาถึงกูก็รู้มึงมีค่า
<laughs> มึงมีค่ามากมายซะเหลือเกิน
เฮ้ยสุดเลยกูตกหัวมึงอะไรดัง
มึงแหกตามึง
ที่บอกว่าฉันบอกมีค่า
เฮ้ยคุณพ่อน้องบอยพ่อน้องบอยไปเอารถมาแล้วนั่งเข่าไปอัน สตาร์ทรถตะอือตะแอกับมันข่าวเงาขามนะคะ เออดึงเอาแบบนี้ดึงเอาดึงเอาเลยนะคะ
เออเขาไปงานแบบนี้นะคะเขาไม่ได้ก้นนะคะ
อย่ายืนกิน
ในเวลาแล้วนั้นเราก็ซ่อมใช่ไหม
เออแล้วก็ไปสอบเอานั่งบอกเอา
ซ่อมนิดหน่อยค่ะ จ้ำแจ่วปลาแดกค่ะ อ่ะดึงเอาเฮ้ยเองอ่ะดึงบ่ได้เองบ่เคยเองเจ็บมดลูก ดึงแห้งบ่ได้ดึงทกดึงทื่นบ่ได้ค่ะ
มันไม่ได้ดึงแห้ง
มาขอเพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นเอาให้แล้วเนาะเฮาก็บ่กล้าแล้วมันสวนหมู่เด้แบบว่า <laughs> เนาะพัดสิว่าดึงเลิกดึงเลิกไอ้อีนี่ค่ากูมุ่นเมิดปัดสิว่า
มีค่าหัวค่าอย่างนี้ ค่ากินยอดบอก จะขายได้มือละสี่สิบห้าสิบบาทนะคะ
ค่าน้อย เอานั่นๆบอกแน่ฉันก็สิขอกินมื้อละร้อยซะ <laughs>
โอ
โอ้มันหลายเนาะ
้ หัวซักหัวหลายเพิ่ง
หัวซักหัวความ
ดึงกับเพื่อสิได้ยำ
เงืองสวมเอ้า
หมดลูกก็ดีไร
เฮ้ยมึงผู้ผ้าออกนะมึงว่าเป็นหยังดอก กูผู้บ่ท่านได้ผ้าเนี่ยมันยังย้อนตาบซาบอยู่นี่นะ มันสิฮอดลากขนองแล้วแหละ
นี่มันเอาได้อยู่นี่ได้นี่นี่นี่ทำนี่ได้นั่นแหละมันก็เลยหยอดไง
เออ เฮ้ย เฮ้ย เอามาละดึงทกดึงทื่นจนว่า
มันแก่นะมันก็มี
หงายทวน
แล้วก็จะไปดึงแก่มันตี
เท้าเมื่อยบอกมาฉันจะเปลี่ยน
พอดีงามพอดีอ่อนไม่ได้เมื่อยนะคะ
ซ้ำได้จังพอกินนะซ้ำนี่นะอิ่มผู้นึงหรือเปล่า
โอ้ยอิ่มแล้ว
อ๋อสวยงามจริงๆพี่น้องเลย
ซ้ำนี่ซ้ำนี่ซ้ำนี่ เก้าบาทซ้ำนี่นั่นเก้าบาท
โยเงินฉันหลายคนฉันก็เดี๋ยวหลายนะคะ <laughs> เออ
บอฉันมาซื้อนางขายนะเนอะ
แน่ฉันบ่ได้ดึงฉันก็สิบ่ได้ที่สัน
บ่แล้วเหรอ
โอ้ยดึงซะก่อน <laughs> ตายแล้ว ไอ้มันหยาบอีน้อย มันต้องดึงสองมือคือว่าอะไรเนาะ
ทกตึกเลย มันยังใบหนึ่งสองใบนะมันบ่ทันได้ได้ ยอดมันขาว
โอ้ยดึงทกก็บ่ได้ค่ะ บ่ได้สิแตกดอกเท้ามาดูมาดู
อ่ะแม่แม่อยากลองดึงบ่
เออแล้วเขาดึงกันจังได น้องขาอืม
อ่ะ โหเขาไถนาเลย
แค่นี้ก็เอาได้จ้ะ
ได้ เออ
กูเหยียบยังเหยียบดอกกระเจียวแล้วอ่ะ
เรียบตัวกระจี้เอาฮักเบิด พี่ก่อละข้างหลังเธอนี่เยอะแยะ
อ๋อมันก็ง่ายๆนะ
เออ มันไม่ได้ยากนะคะ
ฉันนึกว่ามันจะนั่นนะ
ปาดเอาตัวเก้
อันนี้ได้เอาได้ป่ะเฮ้ย
ได้ ไม่ได้แก้เลยคะเออน่ะเห็นป่ะ
เซนนอมันใช่กะ
นี่ซ้ำนี่มันบ่ทันอยากมียอดเพราะปันใด
เขาเหยียบหัวดอกกระเจียวจ้ะ
ฮะ
ฉันเอาทำ
มันยังน้อยนั่นน่ะอย่าพาไปดึง
ทำนี่
อย่าพาไปดึงอันนั้นน่ะ
โอ้ยบ่
มันบ่ได้ เออบอแบบที่ไม่ยังดึงมาแล้วก็เอาไปตัวน้อยอีนี่ เออ ซ้ำซาเออนี่ซ้ำห้องปฏิซ้ำนี่
พอหนึ่งแล้วบ่สั่น
ได้อยู่แต่ว่ามันอ่อนมันยอดน้อย
บ่บ่ถึงแก้
บ่ทานพอแล้ว
แก้พวกเขาก็บ่เอาเนาะ
เออเดี๋ยวเขาดึงให้ เอาเขาจะดึงให้ เจ๊เจี๊ยบมันไปดึง เออเดี๋ยวมามามาถ่ายมาจับให้นางแน่นี่สิดึงให้นาง
ใจหมูกินจ้าให้หมูมาดึงอยู่
เออ เห็นว่าอะไรกันเนาะ
หมูบ่จักเนาะ
บ่บริการ
เราก็จะมาดึงของกูมุนโอ้ยปุ้ยตารา
มาสิดึงให้ อันนี้ก็ได้แล้วแหละ ยอดใหญ่ๆเลย
อันนี้ก็ไอ้บัวบอกหลาย
โอ้ยมันทบมันหักไปเลยดึง ยืนดึง
เอานั่นนั่นบอก
เออ
ฮักนั่นนี่บ่ได้สิ
โอ้ยไปไปปอกมันกันนั่นเลยเฮ้ย
เจ๊เนี่ยบ่
เออ
บอกเอานั่นนั่นเหรอ
อืม
ไม่รู้เนาะ
นี่นี่ โอ้ยจะแม่นอีบ่มีค่าเฮ็ดหยังก็บ่เป็น
ค่ะคนเฮามันสิเป็นคือการเบิดทุกเรื่องบ่หญิงอ้อ
ยืน นี่นี่นี่ เออยืนดึงนะมันทบมันหักอย่าให้มันหัก
เห็นบ่นี่ ฮ่าก็ก็อิหยังก็ต้องเอื้อยนั่นแหละบอกสอนเนาะ
แมนบอกสอนบ่เคยจื้อบ่เคยจ
ฮะ บ่ฉันบ่เคยมีค่ากันยังว่า
เกิน
ฉันมีแต่ค่าเป็นหัวไม่เฮ็ดเสื้อน้ำกระปุ่นซื่อๆ มันต้องโกโก้ใช่ไหมเออ่
ใช อย่าให้มันทบมันจังเวลาไปปอกมันจังบ่
แม่
หักเออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สั้นละมงอันมันเฮาเฮ็ดมันหักบัดไปปอกมันก็หักเสียเบิดได้
บอกก็ไม่อยู่นะไม่บอกก็ไม่รู้นะเนี่ย
อืม แม่น้องบอยมันอาชีพขายข่า <laughs> แต่ว่าวันนี้เรามี
ได้เงินย้อนอยู่ไดพี่น้องเอ้ยปลาค่าอันแม่น้องบอยนี่นะ
ได้ค่าขนมให้ลูกชายไปโรงเรียนคู่มืออยู่ค่ะ
ได้ค่าเออ ได้ค่าขนมให้น้องบิ๊กน้องบอยไปโรงเรียนอยู่
ฉันมีนามว่าฮิโน
โอ้ เจ๊เขาหมุนอยู่ก่อเก้า
ได้มาจากที่
ง่ายเจ๊ง่าย
แปซิฟิกเอเชีย
มันหักเบิดแล้วเพิ่นน่ะ
มาลาเอ้ยมาทั้งพี่มาก่อลายอยู่
แตก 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 แตก
มาจากท่อน้ำเสีย ร่างกายอ่อนเพลียก็จะเจอทะเล
เออ
เพียนตามหาพระจานาคแสนลำบากมาหายากแท้เด
กองนี้ห้ามเอานะคะ
<laughs>
เห็นแต่ปลากระเบนดังเต ปลาซิวทะเลตีปิงปองกับปลิงค่ะโอ้ยมันเป็นเหตุอย่างกะปิ
โอ้ย
เห็นไหม
เห็นไหม
หา
เด้อแดะเลย
อืม
สวยด้วย
ทีแรกอีอีสีมันไม่รู้มันก็หักทบเอาเลยไงคะ
เมื่อยเลยสู
พอเมื่อยกะ
เจ็บมดลูกบ่โห้ย
<laughs>
เจ็บมดลูกแล้วทีนี้
อ่ะ
นี่แหละจะค่าอยู่อย่างมีค่านะคะ
ไปใครจะดึงให้
บ้าแบบกระเทย
พี่น้องเอ้ยเอาไปอามาผู้มีค่าลีแล้วแมนยังเจี๊ยบค่ะเป็นคนมีค่าที่สุดในนี่ละแวก
เปลี่ยนใหม่นะคะจะบอกว่าฉันบ่มีค่านะคะ
เฮ้ยเธอหูว่าต้นหยัง ของเธอมีบอ
มันทำธุรกิจมืด
มีธุรกิจสอนขึ้นมาอีกเลยนะคะ
อย่า สุดท้ายเดี๋ยวเขาจะมาโลกของกู <laughs> พี่น้องมาเอาเด้อไปอยากได้ ต้นกระท่อม
อุตส่าห์จุบุส่วนหลังบ้านก็ยังมาถ่ายกู
อ่ะลกลกพอ
ยันเข้าคู่อีกแล้วบ่ ยันฉันโอ้เขาปลูกบนบ้านบนเมือง
เมื่อต้นเท่าไรน่ะ
จักแล้วเท่าไหร่ล่ะ อืม มา
แล้วเมื่อไว้สต้มไก่เฮ้ย
นี่แต่หัวอ่อนนะ
ขาย แก้วใส่บ้านไหมนะ แก้วนะ มาตานะ แล้วคือไงอ่ะ
เอามาใส่หัวอาหารแล้วมาแม่
แบบปลูกอยู่ให้หน้าน่าจะงามเนาะ
มันเป็นค่าน้ำโอเค
เออ
น้ำหึ่มมันกับบริยานได้
มันน่าสิงาม
มีแต่ปลากระเบน
ยามฝนสิมาขอจะก่อเด้อ
เอาเลยเฮ้ย
ไปปลูกคะนะ
ตัวอย่างนี้ค่าคือเองมาเอาโลก มาโลก ถ้าเธอบอกไม่เอาเธอบอกไม่ค่าคือกันนะคะ
กินกับแจ่วแซ่บเลยเนาะเนาะ
แซ่บ
แซ่บเนื้อไปปอกหนึ่ง
กินกับแจ่วเฮ้ยแซ่บ
ร้อนจังเลยอ่ะ
เอาได้นะซ้ำนั่นนะเอาได้
เหรอ
เออ
แย่ไปน้อย
มาแก่
ว่านพี่น้องมาได้ดู เบิดบ้านเนาะ เอาพูละทงหิวหนึ่ง ขนาดเขาเอาไปได้เมื่อวาน
ใครแต่มันออกนอกไว้เนาะ
เออมันออก เขาดึงทุกมือมันก็ออกทุกมือ อันนี้พ้นหวดไม่ให้ก็ออกทุกนั่น กินกับบ่ท้อง
อ่อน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 ยอดขานะอ่อนอ่อนน้องที่หนึ่งให้อ่อนซ้อนกินกันตอนแรงนี่แหละพี่น้องหา
เจ๊
ฮะ
เจ๊อำมาลานะเขาเจ้าจะปลูกได้ในชุ่มนั้นนี่นะปลูกได้เด้อนี่เมื่อน่ะ นี่เฮ้ยตัวมีมีเนี่ยนี่
ฉันรู้สึกว่าฉัน
ปลูกได้ได้
มีค่าซะเหลือเกินอ่ะ <laughs> อย่าแก่ ฉันเพิ่งรู้ว่าฉันมีค่าก็วันนี้แหละ <laughs>
นะ
ไหนของเธอเอามาสิ พอละมั้ย
ไปโทษหรือบ่
โอ้ยสิกินอย่างไรฉันก็ท้องตะเปียกเนี่ยก็มีแต่แบ่งให้
เออ
ปาก
อามาลา
มาลาหลายคนได้เฮ้ย
เอออามาลาจะให้นาง
เอาทอนใส่อีเท้า
ฮะ
ปะนั้นบ่ทอนอันน้อยบ่ทอนหมู่ปะอันน้อยขั้นปอก
มันอันนั้นน่ะเด่นอันนั้น
เออฉันกินคาบเดียวกับพ่อนี่นะร้ายเกินนะบ่จักสำหรับสองคนเออบัว พอแล้วมึงคอยนะพ่อ
แล้วก็จะไปเอื้อยก็ได้นี่นะ
เออ
หมู่น่ะก็ดีดีเฮ้ยเนาะ
เออ
บัดทำเมื่อวิทย์พลารับหลัง
โอ้โห
<laughs>
เมื่อพันมาให้น้ำค่า พันมูเมื่อพันมาให้น้ำค่า พอแล้วเจ๊พอ มันลายเลยได้อยู่นะเดี๋ยวมาปั่นกันดู
เอามาหนึ่งให้แม่กินเฮ้ย เราบริกินนั่น แม่ก็มากินผักกิน โปกอ่อนๆไป อ่อนหรือบ่
ไปเจ้าค่ะ
ทางไหน ไปไปเบิ่ง
มันลายเลยได้นี่นะเออเอารถก่อนอันนี้ก็จะไปให้เอื้อย
ถ้าไม่พอ เอาอีก
สองกล่องสามกล่อง
อันนี้เขาเมืองบ่บ่นี่ ไปนี่บ่พอแล้วนี่
ก็จะว่ามันมาตกมาบังเอิญมาเจอกันนะแต่จะว่าไพ่มาราคาวะ
ฮะ เอาก็ได้ เออ
ฟาดมันไม่ใช่น้อยนะเนี่ย กันอันเลยเจ้แล้วผู้ร้ายคนกับอะไร
เออเขาบ่ได้เอามาละ
นี่นะ
ไปออกแล้วจ้าค่ะออกจากครูสวนค่ะเลยพี่น้อง
และและเราไม่ได้ตัดบ่นี่นะ
ตัดนะ
ตัดไปมันออกบ่ ชิดใบมันออกก่อน
เออถ้าจะเอาก็ออกเลยบ่คะ
กอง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 
ที่แล้วออกไปนอกไปแล้วเฮ้ย
เอาอีกแล้ว
มันแค่นี่เลย
อ่ามาผัดพลอยแง่จ้ะค่ะ
มาพี่มาน้อง
ไปเลยแง่ ไปเลยแง่
โอ้ยอ่อนไปนะแม่พ่อปล่อยโอ้พ่อบักบ้าแย่มึงสิตายแล้วนี่นะ
เอามาปล่อยมันบ่
น้องสิพา
เออมันเลี้ยง
อ้ายมาซอยเย่
เออ
มามาฮักเอาเซอย่ากัดขอเด้อขอสิซอยเจ้า
จะไปเห็นแล้วจะมาไปโพสไปถือขนาดนั้นบ่สัว
เอาไปเย่ให้เย่ออกหู
โอ้ยมีดกูอยู่ใส่
หูเย่นะบ่แม่นหูบึงอย่าเฮ็ดปึ้งจึงคือบึงโอ้
คอยปลดออก ตัดโลดเฮ้ย
ฟาดมันละพันเขาลิเหรอ
เออมันพันหรือมันจะออกไปได้เกือบตายได้นะ
ยังมันของแต่เฮิงบ่ได้นี่นะพระเจ้าของนะ
ปล่อยท่านี้แหละมันอยู่ท่านี้บ่
เออมันอยู่ทางนี้แหละ
อยู่แถวหู
เขาหน้ามาเลี้ยงมันเฮ้ย
ของเพิ่นบ่ได้เห็นไหนนี่นะ
เออเจ้าของบ่เห็นอย่าง เดี๋ยว
ลีน
เขาบอกพญาพญาแย่นะเนี่ย ปิ้งแล้วก็ทะลกหนัง
โอ้ยปอบ
โอ้ย
เรื่องอุ้ย
เลี้ยงไว้ได้
เรื่องอุ้ยหุย
เอือบกระเทียม ปิ้ง
เรื่องอุ้ยหุยแซ่บกว่ากระป๋อมเยอะนะเนี่ย
โอ้ยจักว่าติดแต่เฮิงแล้วปะจักอันนี้นะ
แซ่บกว่ากระป๋อมด้วย
นางก็เกิดมาก็บ่เคยกินหรอก
เคยกินแต่ว่าคณะนี้
เฮ้ยมันครบนะเจ็บบ่
เลิกกินแล้ว โยเจ็บมันหาบครบคือกระป๋อมไปมามามาเท้าย่า ย่าหักจะ
อย่ามันถือกมัน
อย่าออกมือเธอนั่น มันจะถือมือเธอ
มันจะไปถือกมันแล้วมึงรางขาดด้วยนะนั่นน่ะนะ
โอ้ยเวอร์ไรเจี๊ยบ ปัดหัวควายน่ะกินเป็นตุ
อืม
ก็ย่าแล้วอันเลี้ยง
เลี้ยงจังได้มันก็ไปหากินเองเธอเอายังเกลือมัน
เอาเอามาเลี้ยงมันได้
แถวเฮือนฉันไปเห็นเลี้ยง แต่สุดๆ
มันสิดับแน่บ่เลยเด้อค่ะแถวนี้น่ะ อุ้ยหลายมือแล้วชูจนท้องแตะ
ฮันก็เห็นบ่หาย่างข้ามไปข้ามมาก็บ่ได้เบิ่ง
เออ บ่ได้เบิ่งเพิ่น
นี่ไง
โยนลงน้ำ
บ้ามันอยู่น้ำอยู่
พูดนะครับ
แม่นบ่
เขาเกาะนั้น
ลงทงพูน
โอ้ยเขามาสิกัดมัน
นี่ไว้ต้มม่วงนี่เฮ้ยไว้ต้มม่วงนี่
มันอยู่แถวนี้แถวป่าค่านี่นี่ มองมาอยู่แถวนี่
นั่นมันก็จะมาฆ่านี่อีกแล้ว
เอากับมันเข้ามาฮะ
มาไปรถลูก
โอ้ยเบิดแหงแล้วอีนี้เอามาเข้ามาพี่ก่อน
จะมันไปบ่เป็น
จนมันย่างก็ได้
มันเบิดแหงนั่นน่ะนั่น
ได้อยู่
เด้มันก็เข้า
ไปแล้วจ้ะค่ะ
อืมแง่มาทิศอันนี้นะ เกือบตายยังวะ
แย่เอามาปล่อยเมื่อวานนี่ไหน
เออ เด้น่ะ
อยู่ป่าได้มาปล่อย
สิไออำมาลา
นี่
กล่องง่ายนะคะ
โอ้คาดแบกมือ
อ้าว
ตัด
ครอบครัวเจ้าหลาย
ไปนั่งปอกที่ไหน
ไปแล้วนี่
เอาต้องปอกอีก
คาดปอก
โย่
เอามาปอก
เอามา
มัน
เงื่อนได้
ตัดแล้วตัดแล้วเมื่อปอกอยู่นั่นก็ได้
จังถือง่าย
ปอกอยู่เฮือนไผเฮือนมันโจบโพยเมื่อย
อืมแล้ว ตัดใบมันนี่ติ๊ก
ไปทางไรเลยเนี่ย
เบิ้ง
มันไปแล้วมัน
ฉันหลายโพดมาจาก
พูดนะคะนะอันนั้นมัน
บลาได้กินสามมื้อ
ฉันหลายโพดเลย
แม่ท้องโตได้เมื่อวานเอามานะ
เฮ้ยเอามึงกูเอามันมึงกูมักปลูกด้วยกูจะเอาหัว
ไปเลาะบ้านแล้วมา
มึงปลูก
เออนะเพื่อนตัดเพื่อนอันนั้นนะมันก็ปอกยากแล้วเนี่ยนี่นะ
ปลูกก่อนน้อยมันนานแพ้เด้อเฮ้ย
แม่นบอกเอาต้องเอาแก่ๆเนาะ
มาขวดแลย่านมาครบมันเลยจ้ะ
มาตัดอยู่นี่ภาษียังมัด
เอาอันนี้ได้ฉีกเอาเปลือกมันนี่มัดโล ฉีกเอากาบนอกมันตัวยาวๆนั่น
พ่อค่ะฉันเอาคำนี้นะคะ
มัดได้โลดแล้ว
นี่ก็เยอะแยะ
ก็หน่อยจะไปซีนะ พอปะ
โอ้ยสองคนสามคนกิน มาลาด
อืมอย่าตัดสั้นเลยเด้อเจี๊ยบ มันลำยาวก็ตัดยาวเด้อจะบ่ได้ยอดได้เออแนวนั้นแล้ว
เออนั่นนั่น
อืม
ต้องเอาตรงยอดมันเหรอตรงนี้มันไม่มีเหรอ
เป็นยอดนี่
อืมถ้ามันลำยาวมันก็ยอดมันก็ยาวขึ้นมามันก็ยาวยอดมันนั่นเด้
เอามาเดินสวยๆค่ะ
อ่ะสวยๆค่ะ
อุ้ยตายแล้วขอโทษ
รู้สึกว่าเจ้าของมีค่ามากเลยค่ะ พี่น้องค่ะคลิปนี้จะพาบรรยากาศไว้สำนีก่อนค่ะมื้อนี้สิเมื่อได้อาหารแรกแหละค่ะยอดวายโอ้ยยอดวาย
จ้า
ยอดค่ะ
ยอดค่ะ
นางจะเป็นคนมีค่าแล้วจ้ะค่ะ
ขอบคุณพี่บัวและก็คุณพี่เจี๊ยบนะคะวันนี้
อยู่ยังมีค่าบ้าให้มีศักดิ์ศรี ดีให้มีคนจำนะเจ้าค่ะ
ไปแล้วพี่น้อง
ล้ำให้มันมวนมวน ไปแล้วพี่น้องค่ะ
เจ้าค่ะโดยสบายดีเจ้าค่ะ
เตรียมแรกกับกระสิกราบกัน
สวัสดีค่ะ